สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของค่าตอบแทน ในเรื่องของค่าตอบแทนรายเดือนค่ะ สำหรับประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล เลขานุการนายกเทศมนตรี และที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนะคะ ค่ะ ก็จะมีหลายๆ ท่านสอบถามผอ.น้อยเข้ามาว่า ค่าตอบแทนค่ะ ค่าตอบแทนในแต่ละตำแหน่งที่ดิฉันได้เอ่ยถึงเมื่อสักครู่นี้มีค่าตอบแทนโดยได้รายเดือนเดือนละเท่าไหร่ ไปฟังกันให้ชัดๆ กันเลยนะคะ ค่ะ ก็ขออนุญาตอ้างถึงระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินเดือนค่าตอบแทนและประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นของนายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรี ประธานสภา รองประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาล เลขานุการนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี และค่าใช้จ่ายเบี้ยประชุมกรรมการสภาเทศบาล พ.ศ. 2554 นะคะ ค่ะ ก็วันนี้เอาไปดูในเรื่องของค่าตอบแทนประธานสภา รองประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาล เลขานุการนายกเทศมนตรี และที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนะคะ ค่ะ ตามรายได้นะคะ สำหรับตำแหน่งต่างๆ จะได้ตามรายได้ของเทศบาลค่ะ รายได้หมายถึงรายได้จริงของปีงบประมาณที่ผ่านมานะคะ ทั้งนี้จะไม่รวมเงินกู้ เงินสะสม และเงินอุดหนุนทุกประเภทนะคะ มาดูค่ะ กรณีรายได้ค่ะ ไม่เกิน 1 ล้านบาทค่ะ ประธานสภาเทศบาลจะได้ค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 5,520 บาทค่ะ รองประธานสภาเทศบาลจะได้ค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 4,530 บาทนะคะ ค่ะ สมาชิกสภาเทศบาลค่ะ จะได้ค่าตอบแทนอยู่ที่ 3,520 บาทค่ะ เลขานุการนายกเทศมนตรีจะไม่มีเงินเดือน จะได้เฉพาะค่าตอบแทนก็คือ 5,820 บาท และที่ปรึกษานายกเทศมนตรีค่ะ ก็จะได้ค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 2,520 บาทนะคะ ค่ะ มาดูรายได้ค่ะ รายได้เกิน 1 ล้านถึง 3 ล้านบาท ประธานสภาได้ค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 6,360 บาท รองประธานสภา 5,180 บาท สมาชิกสภาเทศบาล 4,030 บาท เลขานุการนายกเทศมนตรี 5,820 บาท และที่ปรึกษานายกเทศมนตรี 2,880 บาทนะคะค่ะกรณีรายได้เกิน 3 ล้านถึง 5 ล้านบาทค่ะประธานสภาค่าตอบแทน 7,560 บาท รองประธานสภาค่าตอบแทน 6,200 บาท สมาชิกสภาเทศบาล 4,820 บาท เลขานุการนายกเทศมนตรี 5,820 บาท และที่ปรึกษานายกเทศมนตรี 3,440 บาทนะคะ กรณีรายได้เกิน 5 ล้านถึง 7 ล้าน ประธานสภาอยู่ที่ 8,580 บาท รองประธานสภา 7,020 บาท สมาชิกสภาเทศบาล 5,460 บาท เลขานุการนายกเทศมนตรี 5,820 บาท และที่ปรึกษานายกเทศมนตรี 3,900 บาทนะคะกลับมาดูรายได้เกิน 7 ล้านถึง 9 ล้าน เกิน 7 ล้านถึง 9 ล้าน ประธานสภาได้ค่าตอบแทน 9,600 บาท รองประธานสภาเทศบาลได้ค่าตอบแทน 7,860 บาท สมาชิกสภาเทศบาลได้ค่าตอบแทน 6,080 บาท เลขานุการนายกเทศมนตรีได้ค่าตอบแทน 6,080 บาท และที่ปรึกษานายกเทศมนตรีได้ค่าตอบแทน 4,340 บาทนะคะกลับมาดูกรณีรายได้เกิน 9 ล้านถึง 10 ล้าน 9 ล้านถึง 10 ล้าน ตำแหน่งประธานสภาเทศบาลค่ะได้ค่าตอบแทน 10,880 บาท รองประธานสภาเทศบาลได้ค่าตอบแทน 8,900 บาท สมาชิกสภาเทศบาลได้ค่าตอบแทน 7,080 บาท เลขานุการนายกเทศมนตรีได้ค่าตอบแทน 7,080 บาทค่ะ และตำแหน่งที่ปรึกษานายกเทศมนตรีค่ะได้ค่าตอบแทน 4,950 บาทนะคะค่ะมาดูกรณีรายได้เกิน 10 ล้านถึง 25 ล้านค่ะรายได้เกิน 10 ล้านถึง 25 ล้าน ประธานสภาเทศบาลได้ค่าตอบแทน 15,180 บาทนะคะ รองประธานสภาเทศบาลค่ะได้ค่าตอบแทน 12,420 บาท สมาชิกสภาเทศบาลได้ค่าตอบแทน 9,660 บาท เลขานุการนายกเทศมนตรีได้ค่าตอบแทน 15,660 บาท และที่ปรึกษานายกเทศมนตรีได้ค่าตอบแทน 6,900 บาทนะคะค่ะมาดูกรณีรายได้เกิน 25 ถึง 50 ล้าน 25 ถึง 50 ล้าน ตำแหน่งประธานสภาเทศบาลค่ะได้ค่าตอบแทน 15,840 บาท รองประธานสภาเทศบาลได้ค่าตอบแทน 12,960 บาท สมาชิกสภาเทศบาลได้ค่าตอบแทน 10,080 บาท เลขานุการนายกเทศมนตรีได้ค่าตอบแทน 10,080 บาทนะคะ และตำแหน่งที่ปรึกษานายกเทศมนตรีได้ค่าตอบแทน 7,200 บาทนะคะค่ะมาดูกรณีรายได้เกิน 50 ถึง 100 ล้าน เกิน 50 ถึง 100 ล้าน ประธานสภาเทศบาลได้ค่าตอบแทน 16,500 บาท รองประธานสภาเทศบาล ได้ค่าตอบแทน 13,500 บาท สมาชิกสภาเทศบาลได้ค่าตอบแทน 10,500 บาท เลขานุการนายกเทศมนตรีได้ค่าตอบแทน 10,500 บาท และตำแหน่งที่ปรึกษานายกเทศมนตรีได้ค่าตอบแทน 7,500 บาทนะคะค่ะมาดูกรณีค่ะ กรณีรายได้เกินค่ะ เกิน 100 ล้านถึง 300 ล้าน เกิน 100 ล้านถึง 300 ล้านนะคะค่ะ ในส่วนของทางตำแหน่งประธานสภาเทศบาลได้ค่าตอบแทน 24,720 บาท รองประธานสภาเทศบาลได้ค่าตอบแทน 20,250 บาทค่ะตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลได้ค่าตอบแทน 15,750 บาท เลขานุการนายกเทศมนตรีได้ค่าตอบแทน 15,750 บาท และตำแหน่งที่ปรึกษานายกเทศมนตรีได้ค่าตอบแทน 11,250 บาทนะคะค่ะกรณีเกินรายได้เกิน 300 ล้าน เกิน 300 ล้านค่ะก็ตำแหน่งประธานสภาเทศบาลค่ะจะได้รับค่าตอบแทน 30,540 บาท รองประธานสภาเทศบาลได้รับค่าตอบแทน 24,990 บาท ตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลได้ค่าตอบแทน 19,440 บาท เลขานุการตำแหน่งเลขานุการนายกเทศมนตรีได้ค่าตอบแทน 19,440 บาท และตำแหน่งที่ปรึกษานายกเทศมนตรีค่ะได้รับค่าตอบแทน 5,880 บาทนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆท่านก็สอบถามกันเข้ามานะคะค่ะว่าค่าตอบแทนในแต่ละตำแหน่งค่ะแต่ละตำแหน่งขึ้นกับรายได้ของเทศบาล รายได้ของเทศบาลก็เป็นรายได้จริงของปีงบประมาณที่ผ่านมานะคะทั้งนี้ตามที่ผอ.น้อยได้ประชาสัมพันธ์กันไปแล้วก็คือจะไม่รวมเงินกู้เงินสะสมและเงินอุดหนุนทุกประเภทนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะหรือท่านใดที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะใต้คอมเมนต์ค่ะส่งมาได้เลยค่ะทุกคำถามทุกความคิดเห็นค่ะผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามในที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ